กำลังจะเข้ากระจกนะคะ ต้องใส่รองเท้า
ใส่รองเท้า
ใส่รองเท้า นี่ใส่รองเท้า
แล้ว
เท้าค่ะ
อ่ะเก็ทำอะไร ใส่รองเท้า
รองเท้า
ก็ทำไมอันนี้สีเขียวนี้มันเล็กวะ
นี่ใส่รองเท้า
ไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้อ่ะ
ใส่รองเท้าค่ะ
เท้าเฮียก็โคตรใหญ่
เดี๋ยวเราจะเข้านะคะ เข้าไปนี่
อ่ะ
เข้าไปนี่ค่ะ
หมูจะแน่นวะ
ไป เตรียมพร้อมพร้อมยังเร็วเร็ว
พร้อมตั้งแต่อยู่ในท้องหมามาแล้ว
ไหนมีบัตรอะไรเขาให้บัตรอะไร
เปล่า
นี่
ปัง
บัตรเข้านะคะ คนละสี่สิบบาท
ได้แล้วเนี่ยพอได้
น้องลินมีไหม โอ้ยอย่าใกล้มาก
ไม่เอาดีกว่า
ได้กันยัง เฮียก็ยังไม่ได้
มีอะไรหรอป้า
เอา
เบียร์
เฮียด้วยป้าด้วย
แม่ เท้าไซส์ใหญ่วิ่งลำบากจริง
ขาดเลย
สีเขียวหาสีเขียว
เขียวอ่ะ ใหญ่
ได้ยังไม่ได้
ลำบาก
ไม่ไม่ใหญ่ที่เท้า
ก็น้องว่าขาวสีเขียว
มันใหญ่ที่รองเท้า
เอ้ย
เออได้แล้ว
ห้ามวิ่งนะจ๊ะ
ใส่แม่งไปเถอะอย่าเลย พร้อม เหมือนมิกกี้เมาส์เลยอ่ะ
เหมือนอะไรนะ มิกกี้เมาส์อ่ะพร้อม ไป
ก็ yes
Are you ready? เอาบัตรนะ
โห
บัตรนะ
ดูคนนั้นดิ อยู่แค่ตรงนั้นเองอะตรงที่เราเดินอะ
ข้างล่างเหรอ
ไป
พี่ไกล
อัดไม่ถืออะไรไหม
ต้องนี่เดี๋ยวเราจะเอาไปผูกนะคะ
ป๊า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 บอกคนข้างล่างเลย
ไปดูกันไป
พี่เหลือไกล